สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับว่าความรักของชาวราศีสิงห์จะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะครับและสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน ก็ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูดวงส่วนตัวแล้วก็เข้ามาดูดวงคลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับขอบคุณมากๆเลยครับก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Eight of Pentacles นะครับหรือว่าไพ่ของชาวราศีหลายท่านเนี่ยมันเหมือนกับความรู้สึกที่รู้สึกว่าตอนที่คุณทำอะไรไปเนี่ยมันเหมือนกับเราเหน็ดเหนื่อยมาเยอะแล้วแต่เห็นไหมครับว่าเหมือนกับสิ่งที่คุณได้รับมาเนี่ยเหมือนกับเหรียญทองที่พันๆอยู่รอบตัวคุณแล้วก็ความรักที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันนะ ฉะนั้นไพ่ใบนี้ทำนายว่าความรักของชาวราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายน คือเรื่องของความรู้สึกที่ทุ่มเทลงไปหรือเหน็ดเหนื่อยไปเนี่ยมันมีคุณค่ามันมีความหมายนะผมเลยทำนายว่าความรักของคุณอาจจะเหมือนกับรู้สึกว่าสิ่งดีๆเนี่ยมันยังอยู่อะต่อให้เหนื่อยแค่ไหนต่อให้มันเจ็บปวดแค่ไหนที่มันผ่านมาแต่สิ่งที่มีคุณค่าที่สุดมันเกิดขึ้นจากการกระทำของคุณ ก็เลยทำนายว่าชาวราศีสิงห์ในช่วงเนี้ยอาจจะเหมือนกับคนรักของคุณที่เหน็ดเหนื่อยหรือเลิกลาคุณไปเนี่ยพอเขาไม่มีคุณแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีใครที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขหรือคอยเจ็บคอยลำบากหรือทำเพื่อเขาขนาดนี้ ผมเลยทำนายว่าสิ่งที่คุณทำลงไปทั้งหมดทั้งมวลนะชาวราศีสิงห์ท่านอาจจะเหมือนกับคนที่ทำเต็มที่ตอนนี้มีแปดเหรียญเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับได้รับรางวัลได้รับสายคล้องนะครับสิ่งดีๆตอนนี้เริ่มเกิดเริ่มส่งผลต่อคุณแล้วนะจากการกระทำของคุณแล้วผมเลยทำนายว่าสิ่งที่คุณทำลงไปในตอนนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนอาจจะเหมือนกับตอนนี้เริ่มได้รับรางวัลได้รับสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวได้รับความสุขอาจจะพบเจอความรักที่คนที่เข้ามาเหมือนกับ ช่วยเหลือจุนเจือนะครับหรือการที่เหมือนกับเข้ามาแล้วร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันอาจจะพบเจอความหมายของความรักที่มันมั่นคงมากขึ้นแต่ดูจากไพ่ขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างจะมีคนคนหนึ่งที่ยังเป็น King of Swords อยู่ทำนายว่ามีใครสักคนหนึ่งเนี่ยครับคนรักของชาวราศีสิงห์ที่มีปัญหากันไปหรือเลิกลากันไปหรือทิ้งกันไปเนี่ย เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาหรือเคยรักกันมานะครับเหมือนกับไพ่แปดเหรียญคุณเคยทำทุกอย่างเพื่อเขาคุณเคยรักเขามากเลยนะเคยแบกไปด้วยกันเคยขี่คอไปด้วยกันเคยเดินทางไปด้วยกันนะครับเคยอยู่ด้วยกันเคยสร้างสิ่งต่างๆมาด้วยกันเนี่ยพอเขารู้นะครับว่าคุณทำลงไปแล้วเนี่ยคนที่เขาทำร้ายคุณหรือทิ้งคุณไปเนี่ยกลับมีไพ่ของคนที่เขาอาจจะมีเงินมีทองอาจจะมีความรักที่ดีก็จริงแต่คนรักของชาวราศีสิงห์ที่เลิกรากันไปหนีปัญหากันไปเนี่ยเขาเองก็เหมือนกับขาดการปกป้องนะขาดความรักที่มันเหมือนกับคนที่ห่วงใยเขาหรือรักเขาเนี่ยนะครับหรือลำบากหรือทำทุกอย่างเพื่อเขาเนี่ยเท่ากับชาวราศีสิงห์เนี่ยคงจะเหมือนกับเขาอาจจะรู้สึกโกรธหรือว่าสูญเสียสิ่งเหล่านั้นไปรู้สึกเหมือนกับต้องแก้ปัญหาเองนะครับอาจจะไม่ได้รับสิ่งนั้นจากคุณอีกต่อไปแล้ว ฉันคิงถือดาบหมายความว่ามีใครสักคนหนึ่งเนี่ยเขาอยากให้คุณเนี่ยกลับไปปกป้องถือโล่เห็นไหมครับกลับไปต่อสู้กับเขากลับไปยอมที่เขาลำบากทุกครั้งที่เขามีปัญหาเนี่ย เขาจะคิดถึงชาวราศีสิงห์นะครับเขาอาจจะเหมือนกับอยากได้สิ่งดีๆจากคุณอยู่ ยังอยากได้รับการดูแล อยากจะให้คุณรอคอยเขา อยากจะให้คุณคอยปกป้องรักษาความสัมพันธ์ของเขา แต่คุณพยายามแล้ว พยายามเหน็ดเหนื่อย พยายามรักษา พยายามรอคอย หลายๆคนอาจจะเหมือนกับรักเขามานานแสนนาน หรือเชื่อมั่น เชื่อใจเขาร่วมเดินทางมาแล้วครั้งหนึ่งอะนะครับ ผ่านอะไรมาด้วยกันแล้วครั้งหนึ่งอะนะครับ จนรู้สึกว่าคนรักของคุณเนี่ย พอเขาถือดาบในมือเห็นไหมครับ เขาเป็นคนทำร้ายคุณ เขาเป็นคนทิ้งคุณไป เขาเป็นคนตัดสินใจ เขาเป็นคนเลือกเองอะนะครับ มันก็เลยเหมือนกับชาวราศีในท่านเนี่ย ในเมื่อเขาเลือกแล้วเนี่ย เราคงรู้สึกเหมือนกับถ้าเกิดเขาทำร้ายเราหรือเลือกไปแล้ว เลือกจะทิ้งเราไปแล้วเนี่ย มันก็ยากที่เราเนี่ยจะกลับไปปกป้องสิ่งที่มันพังทลายเห็นไหมครับ ดาบมันหักอะไม่รู้จะกลับไปเจ็บอีกทำไม ไม่รู้จะกลับไปเสียใจ ไม่รู้จะเชื่อใจแบบเดิมได้อีกยังไงนั่นเอง ชั้น King of Swords หมายความว่าคนรักของชาวราศีในท่านเนี่ยนะครับ เขาอาจจะทำอะไรโดยการที่ตัดคุณไปทิ้งคุณไป ใช้อารมณ์หรือการเย็นชาเฉยชาหรือมองว่าคุณเนี่ยไม่ได้ดีนะครับ ในตอนที่คุณทำทุกอย่างเพื่อเขา เขาอาจจะทิ้งคุณไปด้วยการที่เป็นไพ่เจ็ดดาบเข้ามาหรือ Seven of Swords การทำอะไรลับหลัง การโกหกนะครับ การทำอะไรที่มันทำให้คุณเนี่ยรักเขามาก ไว้ใจเขามาก เชื่อใจเขามาก แต่เขากลับหักหลังคุณโดยการที่ปล่อยให้คุณรอคอย ปล่อยให้คุณเหมือนกับนั่งรอคอยเขา รอคำพูดของเขา รอคำว่ารักที่จะอยู่ด้วยกัน สร้างอนาคตด้วยกัน หรือกลับมารักกันเหมือนเดิมอะแต่กลับกลายเป็นว่าคุณนั่งรออยู่คนเดียว กลับกลายเป็นว่าชาวสิงห์ท่านนั่งรอคนรัก เชื่อคนรักอยู่ข้างเดียวอะทั้งที่เหมือนกับเขามองแบบเนี้ยเขาทำแบบเนี้ย แต่มันไม่ได้เห็นจริงๆนะครับ มันเหมือนกับภาพลวงหลอกตานั่นเอง ฉันไพ่เจ็ดดาบทำนายแบบนี้ว่าชาวสิงห์ท่านคนรักคุณอาจจะมีการนอกใจ การมีคนอื่นหรือความสัมพันธ์ที่โกหกหลอกลวงหรือทำอะไรที่มันไม่ดีกับคุณเอาไว้ เขายิ่งทำไม่ดีกับคุณเท่าไหร่หรือทิ้งคุณไปเท่าไหร่เนี่ย คุณอาจจะเชื่อแบบนั้น เพราะคุณเป็นคนที่รักใครก็อาจจะเป็นคนที่รักจริง เชื่อมั่นในความรักนะครับ มองถึงสิ่งเหล่าดีที่มีให้แก่กันมานะครับ สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวคุณเนี่ยอาจจะเหมือนกับมีมาให้เขาหมดไปแล้วอะให้หมดทั้งใจไปแล้วอะแต่ King of Swords หมายความว่าคนคนนั้นเนี่ยนะครับเขาถือดาบไว้ในมือแล้วมีไพ่ขึ้นมาว่าสองดาบเข้ามาด้วยเลยทำนายว่าคนคนนี้พอเขาทำร้ายจิตใจคุณหรือเลิกลาคุณไปนะ สุดท้ายท้ายที่สุดเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าคนที่คนที่รักเขาหรือยอมเจ็บเพื่อหัวใจเพื่อความรักเนี่ยก็คือชาวราศีสิงห์นั่นแหละ เขาจะรู้ว่าเขาทำร้ายคนที่รัก แต่ไพ่สองดาบกับ King of Swords ไปนี่หมายความว่าเขาก็จะรู้สึกว่าต่อสู้คนเดียวเขารู้สึกว่าลำบากเสียใจ ในตอนที่หัวใจของคุณเนี่ยถูกทำร้ายไปแล้วสองดาบไปแล้วรักษาไม่ได้แล้ว เจ็บหัวใจไปแล้วเลิกลาไปแล้ว พังทลายไปแล้วไม่เหลือที่ว่างให้ทำร้ายอีกต่อไปแล้ว หรือกลับมาไม่ได้แล้วแหละ ฉัน Two of Swords ทำนายแบบนี้ว่าชาวราศีในท่านในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับ คุณอาจจะเหมือนคนคนหนึ่งที่ทำดีที่สุดจนเหมือนกับปิดใจและรักษาแผลใจตัวเองเยียวยาแผลใจตัวเองได้แล้วนะครับ มีหัวใจที่เหมือนกับรักษาปกป้องตัวเองมากขึ้น เลือกอะไรไม่ได้รอคอยเขามาหนึ่งปี รอคอยเขามาสองปี รอคอยเขามาหลายเดือนหลายปีแล้วนะครับหลายคนจะรอคอยคนรักมานานแสนนานจนหัวใจของเราเนี่ยเจ็บและรักษาตัวเอง เจ็บและหายเอง เจ็บเองรักเอง เจ็บเองหายเอง อยู่ได้แล้วอะแต่คนรักของคุณกลับมาต้องการคุณในภายหลังว่า King of Swords กับสองดาบ กลับมารู้สึกตัวว่าไม่น่าไปทำร้ายคนรักเลย ไม่น่าไปทำร้ายชาวราศีสิงห์เลย ไม่น่าไปทำแบบนี้กับคุณเลย ผมเลยนะว่าทั้งหมดทั้งมวลไพ่สองใบนี้มีการที่เหมือนกับคนรักของคุณ มีการกลับมาถือผ้าพันแผล กลับมารักษาเยียวยา กลับมาคิด กลับมาแอบมองแอบส่ง กลับมานึกถึงสิ่งดีที่คุณทำเอาไว้ กลับมาคิดได้ภายหลัง เขาอยากให้คุณเป็นถึงขั้นแบบ ขึ้นมาเลยว่า The Lover ครับ เขาอยากให้คุณถึงขั้น The Lover เลย ตอนผลักไสไล่ส่งอาจจะไม่ได้คิดว่านี่คือรักแท้ของเขา อาจจะไม่เห็นว่าเรารักกันมากแค่ไหนอ่ะ แต่เห็นไหมครับว่าเขาอาจจะไปรักคนอื่นไปเลือกคนอื่นก่อน ทิ้งเราไปก่อนนะครับ หรือเดินจากเราไปถ้าเกิดไปรอดก็ไม่กลับมา แต่ทุกครั้งที่เขามีปัญหาทุกครั้งที่เขาเหมือนกับมองหาความรักที่มันดีที่สุดเนี่ย หรือมองหาความรักที่เคยกอดกันรักแท้นะครับ หรือเป็นคู่รักหรือเป็นด้ายแดงนะครับ ที่มันเชื่อมโยงต่อกันเนี่ย ผมทำนายเลยว่า The Lover ครับ มันคือการพายเรือกลับมา มันคือการพยายามกลับมานะครับ ในวันที่คุณเนี่ยมีความรักดีๆ มีสิ่งดีๆเข้ามา มีคนอุปถัมภ์ มีคนช่วยเหลือจุนเจือคุณ คุณไม่ได้ลำบาก ไม่ได้เสียใจ ผ่านความเจ็บปวด ผ่านความรอคอย ผ่านการรักษาแผลใจที่ถูกทำร้ายมาแล้วนะ ชั้นสองเหรียญเข้ามานะครับ ขอโทษครับ ไพ่แปดเหรียญเข้ามากับไพ่ The Lover ใบนี้ ทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าคนรักของชาวราศีสิงห์ท่านที่มีปัญหากันไปเนี่ย เขาอยากให้คุณกลับไปนะครับ ในวันที่คุณเนี่ย เดินออกมาในวันที่คุณเนี่ยมีความรักดีๆ มีสิ่งดีๆ มีคนเข้ามาอุปถัมภ์ดูแล มีคนมาห่วงใย คุณพบเจอคู่รักของคุณ คุณพบเจอรักแท้ที่ไม่ต้องห่วงใยอะไร ไม่ต้องเจ็บปวด ไม่ต้องพะวง ไม่ต้องเหนื่อยกับมันอีกต่อไปแล้ว ผมเลยทำนายว่าชาวสิงห์ท่านครับ ใครก็ตามที่ผ่านสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย หรือช่วงชะตาของคุณตั้งแต่สิงหาคมจนถึง ในช่วงของปีนี้จนถึงไม่เกินสิ้นปีหน้านะ ไพ่ค่อนข้างจะขึ้นมาว่า The Lover แปดเหรียญ ไม่เกินสิงหาคมปีหน้านะครับ คุณจะพบเจอความรักที่มันดีกว่า พบเจอความรักแท้ พบเจอความที่มันมั่นคง แต่คนรักของคุณมักจะกลับมาตอนที่คุณเนี่ยรักษาเยียวยาแผลใจนะครับ เจอความรักอีกอันนึงไปแล้ว เจอความรักครั้งใหม่ที่ไม่ต้องเจ็บปวดแล้วอะ หลายๆคนอาจจะให้อภัยคนรักหรือรอคอยคนรักมานานนะครับ แล้วก็รักเขามาก เฝ้ารอเขามานานแสนนาน นั่งรอเขาจะกลับมากินข้าว นั่งรอคอยเขาว่าเขาจะทำตามที่เขาพูดนะครับ ตามคำสัญญาหรือเปล่า จะกลับมาเหมือนเดิมไหม นั่งทุกวัน นั่งทุกวันจนหัวใจของเราเนี่ย มันเจ็บมากี่เดือน มันเจ็บมาหลายเดือน มันเจ็บมากี่ปีนะครับ มันเจ็บมานานแสนนานแล้ว จนกลายเป็นว่าเรารักษาเยียวยาตัวเอง นะครับ หายเอง เจ็บจนชาไปทั้งหัวใจ เจ็บจนหัวใจของเราเนี่ย มันเฉยชา มันเหมือนกับมันผ่านไปแล้วอะ มันเจ็บจนชาไปทั้งใจจนรู้สึกเฉยชา กับความรู้สึกที่มันรู้ตัวแล้วอะว่าเจ็บอยู่ฝ่ายเดียว รักอยู่ฝ่ายเดียว แต่ทำอะไรไม่ได้ เลือกอะไรไม่ได้อยู่แล้ว เพราะเขาเป็นคนตัดสินใจ King of Swords เขาเป็นคนทิ้งเราไป เขาเป็นคนทำร้ายเราไป แต่เขากับคนนั้นเนี่ยที่ทำร้ายคุณไปเนี่ย กลับต้องการให้คุณกลับไป อยากให้คุณกลับไปในวันที่คุณเนี่ย เจอความรักที่มันเหมือนกับ The Lover แปะเหรียญ พบเจอความรักที่มีของความสุข พบเจอความรักที่ร่วมทุกข์ร่วมสุข พบเจอคู่ชีวิต พบเจอคู่รักนั่นเองครับ ฉันทำนายสำหรับคนโสดนะครับ หรือคนที่เลิกลาคนรักนะครับ ไปเกิน เจ็ด เดือนขึ้นไป หรือเกิน หนึ่ง ปี สอง ปีขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่า สอง ถ้วยหรือ The Lover ขึ้นมาทั้งคู่เลย ทำนายว่าชาวสิงห์ท่านมีโอกาสพบเจอเนื้อคู่ คู่รักคู่แท้ ที่เหมือนกับมันถูกกำหนดเอาไว้โดยการที่เหมือนกับ สอง ถ้วยอ่ะ มันเหมือนกับคนที่เคยเห็นหน้ากัน คนที่เคยรู้จักตัวตนกันนะครับ เหมือนกับพอเรามาเจอกันรู้สึกว่าเหมือนกับเราเคยรู้จักกันมาก่อนทั้งที่คุณไม่เคยเห็นหน้ากันเลยนะ เรียกว่าบุพเพสันนิวาสเหมือนกับ อี พี ที่ผ่านมา หรือเรียกว่าเขาเรียกว่ารักตามคู่รักคู่แท้ เนื้อคู่นะครับ ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขถึงขั้นแบบ คนคนนี้คือคนที่เหมือนกับชอบอะไรเหมือนกันหรือทำอะไรคล้ายๆกันหรือคนที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้โดดเดี่ยวทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนกับมีชีวิตที่ดีขึ้นมากกว่าการอยู่คนเดียวหรือความเจ็บปวดเสียใจที่มันผ่านมาเป็นไพ่สองดาบเห็นไหมครับคุณอาจจะถูกอะไรที่มันทำร้ายจิตใจมาเยอะแต่จากนี้ไปเนี่ย The Lover เข้ามากับไพ่แปดเหรียญเขาเข้ามาในทางที่เหมือนกับไม่ใช่แค่ความรักอย่างเดียวแต่เป็นการที่ช่วยเหลือ ร่วมทุกข์ร่วมสุขนะครับทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่ามีความมั่นคงมากขึ้นในของชีวิตอาจจะมีการ support นะครับเกื้อหนุนคุณทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับไม่ต้องมานั่งเหนื่อยไม่ต้องมานั่งเจ็บไม่ต้องมานั่งเสียใจเหมือนกับความรักที่มันผ่านๆมาหรือการอยู่คนเดียวแต่ถ้าเกิดใครก็ตามที่เลิกลาคนรักไปแล้วเนี่ยอย่างที่บอกไปครับว่ามีไพ่สองดาบกับเจ็ดดาบเข้ามาพอคุณไปเริ่มต้นความรักใหม่ อัศวินถือดาบขึ้นมาเลยเห็นไหม คนที่เขาทำร้ายคุณไปเนี่ยกลับมาถือดาบแล้วกลับกลับมาบอกว่าเราเขาขอโทษอยากจะแบบอยากให้คุณกลับไปกลับมาลึกถึงความรู้สึกดีๆกลับมาขอความช่วยเหลือก็เลยทำนายในกรณีถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปเพิ่งเลิกเพิ่งลาเนี่ยในช่วงของภายภายในสามเดือนสี่เดือนหรือไม่เกิน ห้าหก เดือนนะมันจะเป็นไพ่ค่อนข้างจะขึ้นมาว่าคนคนนั้นเนี่ย เป็นการทำอะไรที่เหมือนกับนอกใจหรือไม่ซื่อสัตย์หรือการทะเลาะเบาะแว้งกันหรือในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ตามเขาอาจจะตัดสินใจด้วยการที่ใช้อารมณ์ใช้ตัวเองเป็นหลักมองว่าคุณทนมองว่าคุณรักเขามากมองว่าคุณร่วมทุกข์ร่วมสุขหรือทำทุกอย่างเพื่อเขาอะเวลาดีเขากลับไม่รักคุณแต่เวลาคุณตัดสินใจว่าจะพอหรือว่าตัดสินใจเงียบหรือหายไปเนี่ยนะครับใครเลือกลาคนรักไปนะครับในช่วงของ สองถึงห้า เดือนเนี่ย อัศวินถือดาบเขาจะกลับมาทำดีกลับมาแก้ไขสิ่งที่เคยทำผิดเอาไว้ขอทำนายแบบนี้นะและอาจจะเป็นการกลับมาเพราะ รักแท้นะครับพอไม่มีคุณแล้วเนี่ยเขาเองก็สองถ้วยเขาเองก็ King of Swords อ่ะเขาเองก็ลำบากเขาเองก็ไม่มีใครปกป้องเขานะอาจจะเป็นการกลับมาขอความช่วยเหลือขอยืมเงินนะครับหรือขอความรักความเห็นใจขอรู้แล้วว่าไอ้สิ่งที่มันลำบากมาด้วยกันหรือคุณทำอะไรเพื่อเขาบ้างเนี่ยมันคือความรักมันคือสิ่งสำคัญนะนะครับเขาอาจจะทำอะไรโดยที่ไม่ได้คิดเช่นการไปหลงผิดการทำผิดการเลิกลาการคิดว่าคุณยอมคุณทนทำร้ายคุณกี่ครั้งคุณก็ยอมเจ็บยอมเสียใจเพราะเขาอะแหละเขาเลยคิดว่าจะทำแบบนั้นได้ เช่นไพ่ทั้งหมดทั้งมวลคืออัศวินถือดาบเข้ามาครับสุดท้ายความรักของคุณไม่ว่าจะเลิกลากันไปนานแค่ไหนก็ตามนะ สุดท้ายคนคนนั้นจะกลับมาคิดได้ทีหลังว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดหรือความรักแท้ของเขานะครับแต่ถ้าเกิดไม่เกินช่วง สองถึงห้า เดือนก็จะมีการกลับมาติดต่อพูดคุยหรือขอความช่วยเหลือกันนะครับสำหรับทุกคนที่เลิกรากันไปหรือเพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปหรือเขาตัดสินใจที่จะทิ้งคุณไปอาจจะมองว่าคุณไม่ดีอาจจะมองว่าคุณเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรไม่มีค่าไม่เห็นความรักแต่พอมันสูญเสียไปแล้วเนี่ยมันมีไพ่ของการ The Lover เข้ามานะครับกับไพ่สองถ้วยเข้ามาอย่างที่บอกไปครับว่ามันคือสิ่งสำคัญที่ต่อให้จากกันไปมันก็ต้องวนกลับมาเจอกัน การมองข้ามกันไปมองทำทิ้งกันไปทำร้ายกันไปเนี่ยนะครับไพ่สองดาบไม่มีใครยอมเจ็บหรือยอมปล่อยคนรักของเราไปเนี่ยเท่ากับชาวสิ่งที่ทำเพื่อเขาหรอกยอมเจ็บยอมเสียใจเพื่อเขาเนี่ยไปเจอสิ่งที่เขาต้องการไปเจอทางที่เขาเลือกนะครับโดยที่ตัวเองเป็นแผลที่หัวใจโดยที่ตัวเองเจ็บและคิดว่าอยู่แบบนี้ถ้าเกิดเขารักเราจริงๆเนี่ยยังไงรักแท้เนี่ยมันก็จะหวนคืนมาครับเลยทำนายว่าไพ่ขึ้นไปต่อมาขึ้นมาว่า Five of Wands เข้ามา นะครับทำนายความรักของชาวราศีสิงห์ว่าห้าไม้เท้ามันคือการที่คนรักคุณอาจจะมองคุณไม่ดีอาจจะมีการขัดแย้งเรื่องความคิดอาจจะคิดเห็นไม่ตรงกันหรือมองไม่เห็นความรักมองไม่เห็นคุณค่าที่คุณมอบให้กับเขาไปครับ แต่เห็นไหมครับว่าสิ่งที่คุณให้เขาไปมันคือดอกไม้ที่มันเต็มช่อให้ไปทีละดอกให้ไปทีละความรักให้ไปทีละเล็กน้อยอ่ะจนมันเติมเต็มความรู้สึกจนมันเติมเต็มหัวใจคนรักของคุณสองคนเลยทำให้สุดท้ายการทะเลาะกันหรือความไม่เข้าใจกันเนี่ยชาวราศีสิงห์หลายๆท่านจะมีการกลับมาพูดคุยหรือติดต่อหรือปรับความเข้าใจกันตั้งแต่ในช่วงของสิ้นปีนี้ตั้งแต่สิงหาคมที่ผ่านมานะครับจนถึงสิงหาคมไม่เกินปีหน้าอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยจะให้โอกาสจะให้อภัยเขาหรือเปล่าในกรณีที่เลิกรากันไปไม่เกิน สองถึงห้า เดือนนะเขาจะกลับมาอยู่แล้วแต่อยู่ที่ว่าคุณต้องให้อภัยอย่าพยายามทะเลาะกันอย่าพยายามใช้อารมณ์หรืออาจจะใช้หัวใจใช้ความรู้สึกใช้ความรักให้เขารู้สึกว่าเราเนี่ยรักด้วยกันยังอยู่ตรงนี้ยังไม่ไปไหนยังรอคอยเขาอยู่แต่เกิดใครรู้สึกเหมือนกับถูกว่าเรารู้สึกว่าเป็นตัวเลือก ถูกนอกใจมาเกินสองครั้งและหรือถูกทำร้ายจิตใจมาเกินสองครั้งแล้วผมแนะนำชาวสิงห์ในท่านว่าอย่าไปเชื่อใจหรือว่าอย่าไปไว้ใจอีกครั้งหนึ่ง เพราะมันเกินกว่าที่จะเจ็บอีกเพราะมันเกินกว่าที่จะทนไหวอีกไม่ควรจะเกิดขึ้นในครั้งที่สามไม่ควรจะเกิดขึ้นใน ครั้งที่สามนะครับหรือการถูกทำร้ายจิตใจการนอกใจหรือมันหมดสิ้นแล้วอะเรื่องของการที่เป็นเหมือนกับไพ่ Eight of Swords มันหมดสิ้นแล้วความรักมันหมดสิ้นแล้วความเจ็บปวดแม้หัวใจคุณยังรักอยู่แต่มันเจ็บเกินกว่าที่จะทนไหวแต่มันเจ็บเกินกว่าที่จะกลับไปเจ็บปวดนะครับมันตัดใจดีกว่ามันเจ็บแต่จบนะครับมันมันเหมือนกับหมดปัญหามีความสุขมีความรักแท้ดีกว่าดีกว่ามอบรักแท้กับใครสักคนหนึ่งไปแต่เขากลับเอาเอาดาบอันเนี้ย เห็นไหมครับผู้ชายคนนี้เขาหรือผู้หญิงคนนี้เขากลับทำร้ายมันเขากลับตัดดาบนี้ทิ้งตัดเยื่อใยตัดบัวไม่เหลือเยื่อใยอ่ะตัดดอกกุหลาบตัดหัวใจตัดทุกอย่างทำลายทุกอย่างนะครับของความรักที่ให้กับเขาไปอ่ะเพราะรักแท้มีแค่ครั้งเดียวนั่นเอง ถ้าเกิดเขาตัดไปแล้วถ้าเกิดเขาทิ้งเราไปเกินสองครั้งหรือนอกใจเราไปครั้งสองครั้งแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ต้องมีครั้งสุดท้ายมันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายหรือครั้งที่สามไม่ควรจะเกิดขึ้นแล้วนะ ชั้นหนึ่งดาบในที่นี้หมายความว่าถ้าเกิดใครรู้สึกเหมือนกับยังแก้ไขความรักได้ยังเลิกรากันไปไม่เกิน สองถึงห้า เดือนนะครับไพ่สองดาบกับห้าไม้เท้าเนี่ย อาจจะส่งคลิปนี้เพื่อไปบอกเขาว่าเฮ้ยเธอจะทำร้ายกันแบบนี้ใช่ไหมเราจะทิ้งกันไปจริงๆใช่ไหม จากที่คนที่เคยรักกันเคยเหน็ดเหนื่อยเคยร่วมเดินทางกันมาเรารักกันมากนะแต่จะทำร้ายจิตใจทำร้ายความรักอันนี้ไม่ให้เหลือเลยหรือเปล่ามันหมดแล้วที่รักเธอมันหมดแล้วใช่ไหมความรักของกันและกันนะหนึ่งดาบคือการถามหัวใจคือการส่งคลิปนี้ไปบอกเขาคือการเหมือนกับไพ่เจ็ดเหรียญ ตามรักคืนสู่หัวใจนั่นเอง ชั้นเจ็ดเหรียญหรือ Seven of Pentacles หมายความว่าอยากให้คุณเนี่ยใครที่เลิกรากันไปอยากจะให้ลองส่งคลิปนี้หรือลองรอคอยเขานะครับถ้าเกิดยังรักและยังรู้สึกว่าเหมือนกับชีวิตของเราเนี่ยยังคิดถึงเขาอยู่ยังไปไหนไม่ได้เนี่ยหลับตาก็ยังเจอหน้าเขาหลับตาก็ยังรักเขายังเจ็บเสียใจร้องไห้เพราะเขาอยู่อ่ะ อยากจะให้คุณลองตามรักคืนสู่หัวใจอยากให้คุณตามรักคืนมาหาโดยการส่งคลิปนี้ แชร์คลิปนี้ไปผ่าน ผ่านเขาก็ได้นะหรือบอกเขาเองก็ได้ว่าอยากให้รักคืนมาหาคิดถึงที่มันผ่านมานะครับนึกถึงความรักแท้นึกถึงสิ่งที่ผ่านมาด้วยกันหรือเปล่าหรือเธอจะทำร้ายกันหรือเธอจะรักตัวเองหรือเธอจะทิ้งกันไปแบบนี้นะครับบ้านที่มันพังไปหรือหัวใจที่มันพังไปแล้วหรือความรู้สึกที่มันเสียไปแล้วว่ามันกลับมาได้นะถ้าเกิดยังรักกันถ้าเกิดยังตามหากันถ้าเกิดยังกลับมาทำดีกว่าเดิมแต่ถ้าเกิดคุณคิดที่จะรักตัวเองคิดจะทิ้งกันไปแล้วก็ มีคนอื่นหรือมองข้ามเราไปแล้วคิดว่าเราไม่ดีพอเนี่ยก็ไปเถอะไปหาคนที่เธอต้องการไปหาคนที่เขาเลือกนะครับไปหาคนที่เขาคิดว่าดีกว่าเราใช่ปะสุดท้ายเขาจะรู้เลยว่าคนที่รักเขาจริงเนี่ยสองถ้วย The Lover นะครับ อัศวินถือดาบมันต้องขึ้นมาอยู่แล้วความรู้ครับเขาจะรู้คนที่รักเขาจริงเนี่ยอยู่ตรงนี้ก็คือคนที่ดูคลิปนี้ก็คือชาวราศีสิงห์ที่อยู่ตรงนี้นั่นแหละ นะครับปล่อยเขาไปเถอะสุดท้ายก็จะรู้ว่าคนที่รักเขาจริงอยู่ตรงนี้นั่นเอง ฉะนั้นมาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีสิงห์กันดีกว่านะครับ มาดูไพ่ใบแรกนะครับมีไพ่ของความรู้สึกที่เป็นไพ่ห้าถ้วยการกลับมาคิดถึงสิ่งมันผ่านการกลับมาอ่านข้อความการกลับมาดูรูปภาพคุณอยู่ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผมทำนายว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาเองก็ยังมีการอ่านข้อความการรู้สึกผิดการที่ยังคิดถึงสิ่งที่ผ่านมากับคุณแต่กลับมาไม่ได้เพราะยังมีคนใหม่ก็มีแต่กลับมาไม่ได้เพราะคุณอาจจะเป็นรูปปั้นเขาทำได้เพียงแค่คิดถึงแอบมองแอบส่งเพราะเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาเสียคุณไปไกลแล้วชาวสิงห์หลายท่านอาจจะมีความรักดีๆมีสิ่งดีๆเข้ามามีการเงินมีชีวิตที่ค่อนข้างจะมีความสุขผ่านปัญหากับการที่แย่ๆกับคนที่ทิ้งเราไปตอนเราเสียใจกับคนที่ทิ้งเราไปตอนเราลำบากแล้วอะ ฉันไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า The Sun ครับ มันคือการเข้าใจมันคือการที่รู้แล้วว่าคนที่หยิบยื่นสิ่งดีให้กับเขาเนี่ยคอยช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกันและให้อภัยกันได้หรือกลับมาคืนดีกันได้เนี่ยเขายังคิดถึงสิ่งเหล่านั้นเลยนะฉัน The Sun หมายความว่าเขาอยากให้คุณกลับไปในวันที่คุณเนี่ยหลุดพ้นหรือเจอครอบครัวหรือเขาอาจจะมีครอบครัวใหม่หรือเขาอาจจะไปแต่งงานใหม่หรือเลิกราคุณไปก็ตามนะแต่สุดท้าย The Sun หมายความว่าเขาก็ยังคิดให้คุณกลับไปเพราะ The Sun น่ะกลับมาอยู่ในชีวิตกลับมาให้อภัยกลับมารู้สึกว่า สิ่งดีๆที่คุณหยิบยื่นให้นั่นแหละ กลับมารู้สึกว่าเหมือนกับความรักความรู้สึกสำคัญที่มันเข้าใจกันจริงๆหรือคนอบอุ่นหรือคนที่เคยดูแลช่วยเหลือกันเนี่ยเขาจะรู้ว่าคนที่ทำเพื่อเขาเนี่ยก็คือคุณนั่นแหละมันเลยเป็นการมองหา การแอบมองแอบส่งการอยากให้คุณกลับไปในวันที่คุณเนี่ยถูกทิ้งไว้กลางทางในวันที่คุณเดินออกมาในวันที่คุณกำลังจะไปต่อแล้วเพราะเหมือนกับอยู่ตรงนี้มานานแล้วอะจนตัวเองเหน็บหนาวจนตัวเองเสียใจนั่นเอง ชั้นห้าเหรียญหมายความว่าความรักของชาวราศีสิงห์หลายท่านเนี่ยคนที่เลิกรากันไปไม่เกินห้าเดือนหรือสองเดือนถึงห้าเดือนเนี่ยจะมีการกลับมาพูดคุยหรือติดต่ออย่างแน่นอนครับ The Sun กับห้าเหรียญนะครับเป็นการกลับมาแอบมองแอบส่งกลับมาขอความช่วยเหลือกลับมาพูดคุยกันแต่อยู่ที่ว่า The Sun ใบนี้คุณจะส่งคลิปนี้เนี่ยไปบอกเขาแค่ไหนจะส่งความรู้สึกของเราเนี่ยไปบอกให้เขาเข้าใจความรักความเข้าใจกันมากแค่ไหนอาจจะที่บอกไปว่าอาจจะต้องพยายามผ่านปัญหาที่มันผ่านมาถ้าไม่เกินสองครั้ง นะครับ หรือถ้ายังนั่งอยู่ตรงนี้ยังรักอยู่ตรงนี้ยังรออยู่ตรงนี้เนี่ยก็ยังพอให้อภัยก็ยังรอรักกันได้นะครับถ้าเกิดคุณนะครับยังรักเขาอยู่ ฉัน Two of Swords ไปนี้ทำนายว่าคนรักของชาวสิงห์ในท่านเนี่ยเขาอาจจะรู้ว่าคุณนั่งอยู่ตรงนี้เขาอาจจะรู้ว่าคุณอยู่ไหนแค่เพียงเขาตามหาคุณเหมือนที่คุณรักเขาเหมือนที่คุณรอเขาเนี่ยเขาก็จะรู้แล้วว่าคุณเนี่ยยังไม่เคยไปไหนยังยังให้อภัยได้ แต่ถ้าเกิดมันเกินกว่าที่คุณนั่งรอจนกว่าคุณจะสงบจิตใจแล้วคุณอยู่ได้แล้วเนี่ยคุณอาจจะเหมือนคนคนหนึ่งที่ผ่านความเจ็บปวดผ่านสายน้ำแห่งความเสียใจผ่านทาราลืมเลือนไปแล้วอะเราร้องไห้จนไม่เหลือน้ำตาแล้วเราเสียใจจนเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรน้ำตามันไหลไปหมดแล้วอะเหมือนกับสายน้ำที่มันไหลไปอะไม่มีวันหวนคืนนะแม้จะรักแค่ไหนแม้จะยังเจ็บปวดหรือยังคิดถึงกันอยู่หรือความรู้สึกที่ต่างๆยังมีต่อกันก็ตามแต่สองดาบ มันอาจจะเหมือนคนคนหนึ่งที่ไม่ได้หมดรักแต่หมดแรงแต่ไม่กลับไปเจ็บปวดหรือเสียใจอีกต่อไปแล้วมันถึงวันที่ควรจะมีการที่อยู่กับความรักที่มันพักกายพักใจอ่ะมันเหลือครึ่งชีวิตที่เราควรจะมีความสุขของชาวราศีที่จะพบเจอความรักที่มันดีๆรักแท้บุพเพสันนิวาสนั่นเองเหมือนกับที่ผมทำนายให้ครับ ฉะนั้นไพ่ออราเคิลนะครับทำนายความรักของชาวราศีสิงห์ในช่วงของพฤศจิกายนพฤศจิกายนนะครับว่า do not drink poison น่ะเมื่อรู้ว่าอะไรมันเป็นยาพิษนะครับรู้ว่าไม่ดีอ่ะเราจะไปดื่มยาพิษไหมเราจะกลับไปทำไมกับความรักที่มันไม่ดีถูกไหมครับมันเหลืออีกตั้งครึ่งหนึ่งนะที่คุณยังมีความรู้สึกยังหายใจได้ยังเดินต่อได้ยังเจอความรักที่ดีมันยังไม่สายที่จะฮิวตัวเองมันยังไม่สายที่จะ รักตัวเองมอบสิ่งดีให้กับตัวเราเองอย่างที่บอกไปครับมันมีสิ่งดีมากมายที่ให้มอบให้กับคุณน่ะเพียงแค่คุณเลือกในสิ่งที่ไม่ดีออกไปพลังงานที่ไม่ดีที่ผ่านเข้ามา มองข้ามมันไปมองผ่านมันไปซะคิดซะว่ามันเป็นอากาศคิดซะว่ามันเป็นยาพิษ นะครับอยู่กับมันไปก็ไม่มีอะไรไม่มีประโยชน์อะไรอะนะครับอย่าไปดื่มอย่าไปยุ่งกับมันแค่นั้นเองแต่ถ้าเกิดเขากลับมาแก้ไขได้ดีกว่าเดิมเขาไม่ทำร้ายเราอีกเนี่ยส่งคลิปนี้ไปบอกเขาก็ได้หรือบอกเขาเองก็ได้ว่ากลับมาอย่าทำร้ายกันอีกกลับมาให้ดีกว่าเดิมกลับมาทำในสิ่งที่มันถูกต้องถ้าเกิดมาทำร้ายกันอีกเนี่ย มันอาจจะเป็นยาพิษนะครับมันอาจจะไม่ได้ดีพอสำหรับความรักของกันแล้วกันแล้วนะ ก็ขอบคุณนะครับชาวราศีสิงห์ทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยสวัสดีครับ